สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ
ทำไก่มากินเบิดแล้ว
มาเก็บเห็ดมื้อนี้เจอเห็ดขอนขาว เกิดในต้นม่วง นี่ ความดอกงามๆเลย ให้พี่น้องเบิ่ง อ้าโธ่ สะออนคักพี่น้อง ดอกบางไงมีแต่ดอกงามๆเลยพอ เอาออกบ่ใบ นี่ หางออก อืม เนี่ย เป็นดอกคักๆ
ทานนี้นะ
อืม
มีน้ำ
อยู่ได้ดอกมือเดียวเอาไป นี่ไป สิเก็บเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้แหมออกรอบค้อนเลย เต็มเต็มเลย อืมแต่ดอกงามเก็บเก็บ งามคักเลยพี่น้องเอ้ย ปาโถ
เดี๋ยวก็
เห็ดขอนขาว เบิ่งเก็บซอยกัน
แต่ว่ามันเกิดขึ้น เราพอดีงามนะ
ออกพอดีงามเด้อ พอดีแกง อืมจะดอกงาม ปาโถ หลายคักออกคักออกแน่นี่
เป็นคุก
อืม เก็บเก็บ นี่ ตำปลูกไว้ เดี๋ยวเรางาม ดอกพุ้ยเสียบเลยอ่อนๆนะ นี่
ก็คน
อ่อนๆ ดอกอ่อนๆดอกเห็ดพุ้ยเสียบ
ดอกพอดีงามตอนนี้
อืมดอกพอดีงามเลยป้าโถ มาเก็บนำกันได้อพี่น้องเด้อ เห็ดขาว แกงใส่กบใส่เขียดใส่ปลาก็แซ่บ แซ่บสุดในแกงใส่ปลาแห้งใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานนำโอ้ แกงใส่ผักหวานนะแซ่บ อ้าโถ ออกหลายขากหลายแหน่ดีพอออกพอดี รอบต้นเลย อ้าโถ บ่ต้องตัดออกซ้ำปลูกไว้พี่น้อง
ที่ได้ว่า
อ่ะตอกตะกี้พู้นแล้วเนี่ย อืม มาเก็บนำกันเด้อ เห็ดขาว เกิดในขอนม่วง หลายปีนะ ขอนม่วงนี่ออกคู่ปี
กินหลายเทื่อ
เป็นหลายเทื่อแล้วได้กินญ้อนหลายเทื่อแล้วต้นม่วง บ่ควรตัดถิ้มเด้อถ้าเบื่อได้มีขอนม่วง สิเป็นม่วงหยังก็อย่าเนาะ เกิดเบิดเห็ด ขาว อืมเก็บ โอ้มีหมดงามนำนะ หมดงามก็มาอยู่นำ
ยากเลยเนี่ย
อืมแต่ดอกงามๆสอนเด้เก็บมือเดียว ป้าโถแต่ดอกงามๆนี่ ที่เต็มตา เต็มเข่งเลยพี่น้อง เก็บมือเดียวอย่างเงี้ยในนั้นหนึ่งนะ เอาขึ้นในตีจ้ะนี่ นี่ นี่ อืม
หมดครบเลย
พี่หลอกพรเลย ป้าโถหลายผักหลายแหน่เลย
นั่นกระบือ
กระบือมากิน กินดอกเห็ดดิ
อีฟูอีฟู อ้าวแบบนี้อันนี้มันออกมันหมดเกิดปะวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ กดคอมเมนต์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เพื่อคลิปใหม่ๆต่อๆไป คลิปนี้ขอให้ถึงแสนวิวเลยพี่น้องเด้อ ขอให้ผ่านกดช่อง YouTube ในจักบาท เฮ็ดมาสองปีสามปีนะบ่เคยผ่านจักเทื่อ ผลักดันแน่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ผู้สุคนเด้อ เป็นกำลังใจ ให้แน่เด้อพี่น้อง นี่ นี่ดอกงามคักงามแน่
อืม ดอกส่งเดี๋ยวเขาติด จะมีเขาติด
ดอกสนี้น่างามดิ ผู้ดีแกนกินแสบด้วยสิมันอ่อนเนาะ
ออกกระบงกระบือเนี่ย
ใช่
เด็กเขาเห็นอยู่นะ
เห็นเดียวนี่
ไม่อยากอยู่
นี่
อ๋อ อู้จะจะถีมาทางนี้ได้
บวงกระบือ ที่เป็นอย่างบวงกระบือ
มันสิโคบ
อืม บวงกระบือพญาอินทร์เพิ่น นั่นแหละพ่อแห้ง
เรื่องว่าเขาลงเฟซครบคน
ว่านะ พญาอินทร์ ใส่กับแขวเพิ่นใส่เบิดแล้ว
แล้วเอาไป
เอ้าแบบกระปู้อันแหละครบลูกพญาอินทร์ตาย เออเพิ่นลงโทษเพิ่น ไม่มีแขว กัดอีกบาดนี้
อ้าวรถมันดีเด็ก
นี่แต่นี้ไปสิแหละแขวกัดบ่เป็น ไปไกลแท้บ่ลงไกลนี่ก็บ่ตายื้อใส่จนบ่ถึงนี่
อ่ะ
เออตั้งนี่ล้างนี่อืม
ตกลงค่ะพอดีเดี๋ยว
มันเหียแล้ว
อ้าวก็มันตกกับเดียว
บ่ตกนี่แล้วอืมแต่ดอกงามๆดีเต็มตาเลยพี่น้องเต็มเต็มเลยได้อยู่ได้อยู่โลนึงเนาะบ้านโลนึงเนาะได้ได้โลนึงบ่ฮอดบ่ไปไปติดเบิ่งนำกัน
บ่ฮ้อ
เราถึงสิฮอดดอโลนึงคันฮอดโลนึงก็อยู่ประมาณแปดสิบพันกีบแปดสิบพันแปดหมื่นแปดหมื่นกีบสุดท้ายว่าแปดหมื่นร้อยกว่าบาทโลหนึ่งร้อยกว่าบาท
แม่ขีดอะไร
ได้อยู่ได้อยู่ห้าขีดตึงเคียงอยู่ประมาณสามสี่กรัมไปพี่น้องเอ้ยแล้วสำนี้อ่ะไปถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อทั้งสองอยู่นะ
แม่แม่
พบกันใหม่ในคลิปหน้า
แม่แม่
สวัสดีสบายดี